สวัสดีครับสมาชิกทอฝันการเกษตรทุกท่านนะครับ วันนี้ ผมอยากจะมาบอกเคล็ดลับนะครับ ในการที่จะทำให้มะม่วงออกช่อดอกนะครับ เคล็ดลับก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็คือ ใส่ปุ๋ยสูตร 15 15 15 บวกกับ 18 46 0 นะครับ ใส่โคนต้นนะครับ แต่ต้องงดน้ำ สัก 3 วันนะครับ แล้วก็ นำมาใส่โคนต้นนะครับ แล้วเขาก็จะออกดอกนะครับ ใส่โคนต้นแล้วรดน้ำตามนะครับ ออกเกือบทุกต้นนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นต้นเล็กๆนะครับ ต้นนี้จริงๆก็เริ่มออกแล้ว นี่ครับ พันธุ์นี้เป็นพันธุ์ ผมซื้อมานะครับ เป็น จินเตอร์หลงนะครับ พันธุ์นี้เป็นพันธุ์ ไทจงนะครับ ไทจงหนึ่ง นะครับ เริ่มจะ แทงช่อแล้วช่อดอกแล้ว ส่วนต้นนี้เป็น เกาสงเบอร์4นะครับ เนี่ย ก็ <coughs> ใช่ครับเนี่ยเกาสงเบอร์4แม้แต่ มะขามเทศพันธุ์สีชมพูก็ออกดอกนะครับ ใส่ไม่ต้องเยอะนะครับ ใส่ประมาณครึ่งช้อนก่อนก็ได้ พันธุ์นี้ ก็น่าจะเริ่มออกแล้วเนี่ย เป็นพันธุ์พิเศษ ที่หายากนะครับ น้ำตาลเตานะครับ พันธุ์นี้เป็นพันธุ์มะพร้าวนะครับเนี่ยออกดอกแล้ว พันธุ์นี้น่าจะยังเพราะเป็น พันธุ์จาก สหรัฐอเมริกานะครับแคลิฟอร์เนียนะครับ ชื่อพันธุ์วาเลนเซียไพรนะครับ สีเขาจะเป็นสีรุ้งนะครับ ไม่เป็นไรรอต่อไปนะครับ ส่วนใหญ่จะออกนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์ เดี๋ยวนะครับ ผมจำไม่ได้นะพันธุ์อะไรไม่รู้ ป้ายก็หายไปแล้ว แต่พันธุ์นี้จำได้ครับ ออกเกือบทุกต้นเลย เป็นมะม่วงไร้เมล็ดจาก เวียดนามนะครับ ออก ผมซื้อ3เขาแถมให้1นะครับ ออกเกือบทุกต้นนะครับในต้นที่2ก็เริ่มแทงช่อดอกแล้ว ต้นนี้ก็ออกแล้ว ส่วนต้นนี้ผมตัดยอดไปเสียบใส่ อีกต้นหนึ่งนะครับ เขาก็เลยยังไม่ออกนะครับ ส่วนพันธุ์อันนี้ก็คือฟอร์จูนนะครับ ออกดอกแล้ว แต่ต้นนี้ก็ไม่รู้ดอกไม่รู้พันธุ์อะไรนะครับ อ๋ออันนี้ผมเสียบยอด ออกอยู่ กิ่งเดียวนะครับ กิ่งที่เสียบยอดเนี่ย นะครับต้นตอนี่จะไม่ได้เป็นพันธุ์อะไร ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ สูตรปุ๋ยที่ใครอยากให้ออกดอก นะครับอันนี้เกาสงเบอร์4นั่นก็คือใช้สูตร15 15 15บวกกับ18 46 0นะครับ งดน้ำสัก3วันแล้วก็ใส่โคนต้นนะครับสักช้อน ถ้าต้นเล็กๆก็ครึ่งช้อนนะครับต้น ใหญ่มาหน่อยก็1ช้อนโต๊ะ ใส่ชายทรงพุ่มนะครับ ก็คือหมายถึงว่า ประมาณนี้ ชายทรงพุ่มไม่ใช่ใส่ที่โคนนะครับ อัตราส่วนปุ๋ยสูตร2สูตรเมื่อกี้1ต่อ1นะครับ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ